สาธุ ขอให้อยู่ดีมีความสุขนะ อายุมั่นขวัญยืน อ่าเจ้าอะไรนะ
เจ้าดอย
เจ้าดอยอ่ารวมเจ้าดอยด้วยนะ อ่าเจ้าดอย ให้อยู่ดีมีความสุขนะ ไม่เด้อไม่ดุนะ เออดีดีดี อ่าเป็นหมาดีมีบุญนะ เออดี เวลา พระมาบิณฑบาตก็ มาอยู่ใกล้ๆนะ เออมาร่วมด้วย มาทำบุญนะ อ่า สาธุ สาธุ bye bye ไปแล้วนะ อ่า โอกาสหน้ามาใหม่นะ เออ เจ้าดอย เจ้าดอย หมาดี หมาดีมีบุญนะไม่กัดนะ อ่า สาธุ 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 อ่า สาธุป่า ไปละ ไปแล้วนะ เจ้าดอย สาธุ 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 อ้าว bye bye